อ่าเรามาลองระบบ Adaptive Cruise Control ที่อ่าหรือที่เขาเรียกว่า Dynamic Radar Cruise Control นะครับ ที่เขาใส่มาใน New Toyota Camry รุ่น Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็เปิดระบบโดยการกดปุ่มทางด้านขวามือนะครับ ที่เป็นรูปรถเนาะกดปึ้งเขาจะขึ้นสัญลักษณ์ที่หน้าจอนะครับผมแล้วเขาก็ บอกว่าระบบ ควบคุมความเร็วคงที่ทำงาน แต่ที่จริงมันยังไม่ทำงานครับผม การทำงานเนี่ย การให้ตัวระบบเริ่มทำงานนะครับ เราต้องกดเซตด้านล่างครับ การเกิดการที่เราเปิดปุ่มด้านขวามือเนี่ย มันเป็นการ standby ของตัวรถ อ่า การเป็นการ standby ของตัวระบบนะครับผม การที่เราจะให้ตัวระบบเริ่มทำงาน เราต้องดันเซตด้านล่างก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่จุดหยุดนิ่งเลยนะ ผมต้องบอกก่อน อ่า เห็นไหม เดี๋ยวความเร็วมันจะต่ำ กว่า นะฮะ ข้างหน้าน่าจะรถติด อ่า เบรกปุ๊บ อ่า ตอนนี้ระบบถูกเปิดอยู่นะครับ แต่ยังไม่ถูกเซต ให้เรากดเซตปึ้ง เห็นไหมครับ มันขึ้นว่ากำลังรอ ก็คือเราเหยียบเบรกไว้อยู่นะครับ แล้วก็รถคันหน้าจอดสนิท อ่ะ แต่ ตอนนี้รถไปแล้ว เราแตะปุ๊บ หรือว่าเราจะกดรีซูมตรงข้างบนนี้ก็ได้นะครับ อ่า ตอนนี้ช้าไปหน่อยแล้ว แล้วเราก็คือความเร็วตั้งแต่เริ่มที่เขาเซตมาเนี่ย ก็คือ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมครับ ให้เราดันขึ้น ปึ๊บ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  อืม ในหน้าจอเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็น ตัวที่เป็นระบบมันไม่ค่อยชัดนะครับ ให้เรา มา ผลักตรงนี้นะครับผม ดันลงหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ มันจะเป็นระบบ Adaptive เต็มรูปแบบนะครับ แสดงในหน้าจอแบบชัดเจนเลย อ่า ตอนนี้ทุกครั้งนะครับที่ตัวระบบเขาทำงานเนี่ย ตัวเส้นระยะห่างเขาจะเริ่มที่ สาม เสมอนะครับ การปรับเส้นเนี่ยให้เรามาตรงนี้ครับ ที่เป็นรูปรถนะ แล้วก็ กดหนึ่งครั้งมันจะลดทีละหนึ่งนะครับ ขับในเมืองอย่างเงี้ยผมจะแนะนำว่าให้เราใช้ความเร็วอยู่ประมาณสัก อ่า ระยะห่าง สักประมาณ สี่สิบ อ่า ไม่ใช่ ระยะห่างประมาณ สองถึงหนึ่ง ขีดนะครับ ถ้า สาม ขีดเนี่ยในเมืองรถติดๆมันอาจจะห่างเกินไปนะครับ ถ้าสักประมาณ สาม ขีดเนี่ยจะเหมาะกับการใช้ในต่างจังหวัดนั่นเองนะครับ อืม อืม โอ้ เห็นไหมเขาจับคันหน้าเจอนะครับผม แล้วก็ วิ่งตามให้เลยนะครับ ที่จริงนะครับ ถ้าระบบล็อกเลน อ่า เห็นไหมฮะ ตอนนี้ขึ้นแถบด้านข้างในหน้าจอนะครับผม เขาจะขึ้นเส้นทึบสีขาว แล้วก็ขึ้นแถบสีฟ้าด้านข้างเนี่ย ตรงนี้ก็คือตัวระบบล็อกเลนนะครับ เขาทำงาน อ่า ล็อกเลนก็คือวิ่งอยู่กึ่งกลางระหว่างเลนนะครับผม ให้ตัวรถเนี่ยวิ่งไปเป็นเส้นตรงๆ อยู่ในตัวช่องเลนได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ได้ทดลองกับตัว อ่า เครื่องยนต์เพียวแล้ว คือระบบนี้เนี่ยเขามีมาให้ทุกรุ่นใน New Toyota Camry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เป็น Minor Change นะครับผม เขาใส่มาใน Toyota อ่า Safety Sence อ่า และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือตัวระบบล็อกเลนเนี่ยเขาสามารถวิ่งได้ด้วยในความเร็วต่ำๆเลยนะ เกิดเกือบจะวิ่งได้ถึงจุดหยุดนิ่งกันเลยทีเดียวนะครับ อืม ถ้าเส้นเลนชัดเจนนะ นี่เห็นไหมเขาหักให้เรา อืม นี่วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อ่า แล้วก็ตัวที่ผมบอกผมทดลองกับตัว อ่า เครื่องยนต์เพียวไปนะครับ ตรงนั้นเนี่ยในความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ทดลองมาแล้ว เราอาจจะเวอร์ๆหน่อยนะครับผม ถ้าไม่ชินนะเขาก็จะแบบ คือที่จริงอ่ะมันมีระบบช่วยในการเข้าโค้งครับ มันจะ อ่า ผ่อนคันเร่ง อ่า แล้วก็วิ่งตามโค้งไปใช่ไหมครับ แต่บางคนถ้าไม่ชินเนี่ยมันอาจจะเวอร์ได้ อ่า แล้วก็เราเห็นได้ใช่ไหมครับว่าตัวระบบเนี่ยเขามีการแจ้งเตือนว่า อ่า อ่า ตอนนี้เหยียบเส้นเลนครับ แต่ที่จริงเส้นมันไม่ค่อยดีครับตรงนี้ เขาก็จะปลดเส้นชั่วคราวนะครับผมให้เรา control ตัวรถ แล้วพอเวลาเราไม่ได้จับพวงมาลัยมาก ไม่ ไม่ได้จับพวงมาลัยนานเกินไปเนี่ย ตัวระบบเขาจะแจ้งเตือนเราครับว่าจับพวงมาลัยได้แล้ว อะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ถ้าเราไม่ได้จับพวงมาลัยนานครับ จนที่ อ่า ระบบมันแจ้งเตือนครับ ตัวระบบล็อกเลนครับ เขาจะถูกปลดล็อกชั่วคราว แต่ถ้าเรากลับมาจับพวงมาลัยเนี่ย เขาก็จะกลับมา standby เช่นเดิมนะครับ การที่เนี่ย ตอนเนี้ยตัวระบบถูกปลดล็อกชั่วคราวครับผม ถึงแม้ว่ามันเป็นถนนตรงๆใช่ไหม เห็นไหม ตัวระบบมันจะถูกปลดล็อกชั่วคราว แล้วเราต้องจับครับ ให้ตัวระบบทำงานเหมือนเดิม อันนี้ผมแอบเซ็งครับ คือที่จริงอ่ะเขาน่าจะยัง control ให้เราอยู่ครับผม อืม ไม่น่าปลดชั่วคราวนะฮะ คือถ้ามันทำได้แบบ ถึงแม้แจ้งเตือนแล้วนะฮะ ก็ยังไม่ปลดเนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยนะครับ แต่เนี่ยแอบเสียดายนิดนึงนะครับ อืม นี่เห็นปะเราก็ให้เขาทำงานไป control ไปนะครับ เนี่ยรถติดๆมันเป็นอะไรที่ work มากๆเลยครับ แล้วก็ นี่เห็นปะพอ โดนปลดล็อกนะครับ ตัวรถมันเป๋ไป แต่เขาก็ยังมีการ control ให้เราอยู่บ้างเล็กน้อย นะฮะ แต่เห็นไหมแทบจะเหยียบเส้นแล้วนะครับ อืม แต่พอเราจับพวงมาลัยเห็นไหมครับ ตัวรถเนี่ยเขาจะเบนกลับมาให้อยู่ในช่องจราจรตรงกลางเช่นเดิม อืม เห็นไหม อืม แล้วก็ อ่า เดี๋ยวนะ เห็นเห็นไหมเขา control ให้เรา อืม สบายสบายครับ รถติดติดแล้วก็ พยายาม standby ขาไว้ที่เบรกก็ได้นะครับผม หรือว่าช่วงจังหวะรถเริ่มไหลไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เราก็ใช้คันเร่งช่วยบางจังหวะที่ตัว ระบบ Adaptive เนี่ย มันอาจจะช้าไปสักนิดนึง หรือว่าตอนที่เราตั้งความเร็วน้อยไปหน่อยนะครับ อืม อืม นะพอระบบตัดเมื่อไหร่นะครับ ตัว เขาเรียกว่าไอคอนล็อกเลนครับ มันจะเป็นสีขาว อืม นี่พอเป็นสีเขียว อ่ะ เป็นสีขาวอีกแล้ว ตรงตรงนี้คือเส้นไม่ชัดเอาซะเลยนะฮะ แล้วก็เมื่อไหร่นะครับที่ รถจอดสนิทครับ ตัวระบบเขา standby ใช่ไหมครับ รถคันหน้าเคลื่อน แต่เราไม่ได้แตะคันเร่ง หรือว่าเราไม่ได้กด resume ให้ตัวรถมัน follow up ไปกับ รถคันข้างหน้าครับ ตัวระบบเขาจะเข้าในโหมด ดี พี เอส ครับ อืม อ่ะเราไม่ทำตอนนี้ดีกว่า เดี๋ยวโดนด่า <laughs> คือมีมีช่วงจังหวะที่ผมลองทดลองไปเรื่อยๆครับ อ่า ประมาณ สามสิบ วิหรือ หนึ่ง นาทีแล้วครับ ตัวรถเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เคลื่อนไปตามคันหน้าครับ ตัวระบบครับ เขาจะเข้าสู่โหมด ดี พี เอส อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาจะมีคำเรียกอยู่ ตรงนี้เนี่ย อ่า ตัวรถเขาจะเหมือนคล้ายๆเข้าสู่ อ่า การจอดแบบ ใส่เบรกมือครับ เราต้องปลดระบบนะครับ ถ้าเราไม่ปลดระบบ ตัวรถจะไม่เคลื่อนไปให้ข้างหน้าให้เรานะครับผม หรือว่าเราจะไม่สามารถใช้ระบบได้อีกครั้งนะครับ เราต้องทำการปลด แล้วก็เริ่มระบบระบบใหม่นะครับ อืม อืม นี่เห็นไหม มันก็แสดงในหน้าจอ Head Up Display ให้เราด้วยนะครับผม คือบางคนอาจจะไม่ถนัดมองตรงนี้ มองตรงข้างหน้า อันนี้ก็ทำให้มัน มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สะดวกสบายนะครับ เนี่ยเหมือน เนี่ยเห็นปะสักพักหนึ่งมันจะโดนตัดทิ้งครับ ตัวเส้น เราต้องจับครับ <laughs> เนี่ยในความเร็วต่ำๆเห็นไหม เพื่อนก็จะเห็นได้ว่าความเร็วต่ำเขาก็ยังสามารถใช้ตัวระบบ วิ่งตัวกึ่งกลางครับ หรือ แอล ที เอ เนี่ยได้อย่างสมบูรณ์แบบ อืม มีแค่การแจ้งเตือนครับ คือถ้าคุณไม่จับตอนที่เขาแจ้งเตือนครับ สักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะปลดคำสั่งทิ้ง นะฮะ อืม เนี่ยรถติดๆคุณใช้ไปเถอะ มัน มัน ทำให้เราไม่เมื่อยล้าครับ ก็เนี่ยขับไปเรื่อยๆ อ่า เนี่ยแค่แบบจับนิดนึงนะครับ หรือเดี๋ยวผมลองแบบทิ้งน้ำหนักดูโดยที่แบบไม่ได้จับนะ ไม่ได้แบบหักเขานิดนึงนะฮะ แบบทิ้งน้ำหนักไปที่พวงมาลัยดูซิว่าตัว การแจ้งเตือนมันจะหายไปหรือเปล่า นะครับ อ่ะจับ อ่ะหายไป <laughs> คือเหมือนคล้ายๆว่าพอมีน้ำหนักลงไปให้เขาสักนิดหนึ่งนะฮะ ตัวระบบเนี่ยเขาระบบการแจ้งเตือนความปลอดภัยเนี่ยเขาก็จะ อ่าหายไปนะครับ คำเตือนอีกอย่างหนึ่งคือตัวระบบ Adaptive แล้วก็ตัวระบบล็อกเลนนะครับ เมื่อไหร่ที่เขาเจอ สะพานแบบสั้นๆที่มันมีมุมอ่ามุมองศาของสะพานเนี่ยไม่ใช่เป็นหลังเต่า curve ถึงแม้ว่าจะหลังเต่า curve ก็ตามเนี่ย ตัวระบบครับ ตัวเรดาร์เขาอาจจะหาไม่เจอครับทำให้ระบบมัน มันแบบงงๆชั่วคราวครับ หรือบางครั้งก็มีการตัดชั่วคราวครับ หรือ เวลาเราไปยังที่ที่มีอ่า เขาเรียกว่า ซอยนะครับ หรือว่าถนนสวนเลนแล้วคนจะเลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ให้เราพยายามที่จะ ปลดล็อกหรือ cancel เขาชั่วคราวสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวระบบครับเขาอาจจะไม่ได้อ่าน รถที่สวนมานะครับ หรือว่า ตอนที่ใกล้ ตัวรถเนี่ยเข้ามาใกล้เราจนเกินไปนะครับ แล้วก็เรดาร์เขายังอ่านไม่เจอเนี่ย ตัวการทำงานของระบบ Adaptive นะครับเขาก็จะไม่ได้ทำงาน กับการที่ตัวรถเนี่ยเข้ามาใกล้เรามากเกินไปนะครับอืม เพราะว่าตรงพวกนี้เนี่ยมันจะมีรัศมีการอ่านของตัวรถครับ อืม แต่ตอนนี้ตัวระบบ Dynamic Radar ของเขาเนี่ยเขาสามารถอ่าน คนและก็จักรยานได้แล้วนะครับ อืม พูดง่ายๆว่าการที่เรดาร์จับเจอสิ่งของหรือจับเจออะไรวัตถุอะไรเนี่ยเขาก็สามารถ อ่านได้แล้ว แล้วก็ทำงานได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำการ follow กับคันหน้าไปได้อย่างเนียนมากๆเลยนะฮะ คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่า รถมันไปแล้วอ่ะแต่ตัวรถมันค่อยๆไปนะฮะ แต่ที่จริงไม่ใช่ คันนี้คือเขาแบบมีการ follow ตามกับคันหน้าไปอย่างได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เสถียรมากๆครับ อืม อืมเนี่ยแล้วก็ผมชอบตัว อ่า วิ่งกึ่งกลางระหว่างช่องจราจรนะครับ เขาทำได้เนียนมากๆ ตอนที่ผมไปทดสอบ อ่า บนทางด่วนเป็นทางโค้งครับ ก็ก็ทำงานได้ดี นี่เห็นไหม ตัวรถเข้ามาต้องเข้ามาในระยะหนึ่งเลยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ อ่า ตัวเรดาร์เขาถึงจะจับเจอ พอจับเจอแล้วปุ๊บ เขาก็จะมีการ ค่อยๆเบรกให้เรานะครับ อืม เห็นไหม ปล่อยให้เขาขับไป นี่ตอนนี้เขาจับมอไซค์ อืม ง่ายๆ สบายๆครับ อืม แต่เวลาเราใช้โหมดนี้เนี่ย เราอาจจะต้องคอยระวังคนที่ เขาขับมาพวกที่เป็นเนี่ย อย่างมอไซค์เขาจะปาดเข้ามาใช่ไหมครับ เนี่ยเพิ่งจะเจอครับ อืม ในรัศมีแล้วเขาก็จะเบรกแล้วก็จับสัญญาณจนมอไซค์เข้าไปเลนนู้นครับ เขาถึงจะปลดแล้วไปจับคันหน้า ฮะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ อืม อืม เนี่ย อืม <laughs> อืม คือก่อนหน้านี้ผมค่อนข้าง บ่นไปกับตัว generation ที่แล้วครับ ของ Camry ครับว่า เฮ้ย คุณให้ก้านมา คุณให้การ Adaptive มาพอถึง ความเร็วต่ำระดับหนึ่งคุณตัดทิ้ง ผมว่ามันมันไม่ค่อยดีนะ แต่พอมาเป็นรุ่นนี้ที่เป็น Minor Change เนี่ย โอ้โห เขาทำงานได้อย่างเสถียรมากๆเลยครับ อืม แต่เสียดายอย่างที่ผมบอกเสียดายเสียดายนิดเดียวเอง พอ เข้าสู่ตัวที่เป็น การแจ้งเตือนความปลอดภัยนะครับ เขาจะตัดการทำงาน ตัวที่เป็นล็อกเลนไปนะครับ อืม เนี่ยเดี๋ยวผม สัญลักษณ์สีเขียวเขาจะหายไป อ่า สัญลักษณ์ล็อกเลนเขาจะหายไป เห็นไหมกลายเป็นสีขาว ตัวรถเป๋ออก เห็นไหมครับ อืม อืม เห็นไหม อืม เนี่ยเห็นป่ะ ถ้ารถเข้ามาประกบข้างเราแบบเมื่อกี้ เขาจะอ่านไม่เจอครับ เราอาจจะต้องใช้ อ่า เบรกหรือคันเร่งช่วยนะฮะ อืม นี่ถ้ามันช้าไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดคันเร่งช่วยได้เนาะ นี่เห็นไหมเขาเจอมอไซค์แล้วนะฮะ แต่ในหน้าจอเนี่ยเขาอ่านยังจะ อาอาจจะยังไม่มีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปมอเตอร์ไซค์นะครับผมอืม อืม เห็นไหมเหยียบเส้นก็เตือนนะครับ สัญลักษณ์ไอคอนที่เป็นตัว ล็อกเลนเขาก็มีการกระพริบบอกอ่าถ้าเป็นสีขาว ก็ยังไม่ทำงานสีเขียวทำงานแล้วก็สีส้มคือเราไปเหยียบเส้นนั่นเองนะครับ อ่า ถ้าเพิ่มความเร็ว บวกก็คือเพิ่มความเร็วอ่าขึ้นนะฮะลบก็คือลดความเร็วนะครับการกด ครั้งเดียวก็จะเป็นการเพิ่มทีละหนึ่งหรือว่าลดทีละหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเป็นการ กดแช่จะเพิ่มทีละห้านั่นเองนะครับ อืม ทุกครั้งที่เรามีการเปิดไฟเลี้ยวนะครับผมตัวระบบล็อกเลนเขาจะทำปลดล็อกชั่วคราวนะครับเพื่อที่จะให้เราค่อยๆไหลออกไปอย่างที่เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาได้นะครับ อืม เดี๋ยวเราลองดูว่าเขาจะหักให้เราหรือเปล่าอ่าทุกอย่างต้องทดสอบครับว่ามันทำได้ผลขนาดไหนอืม อืม ระบบล็อกเลนยังทำงานอยู่นะครับ โอ้โอเห็นไหมขึ้นสะพานปุ๊บตัวระบบ ปลดล็อกครับแล้วเขาก็แบบงงๆนิดนึงเขาหักพวงมาลัยไปให้เราอันเนี้ยเราอาจจะต้อง control เขานะครับ เราลองหนีก่อน เห็นไหมผมใช้คันเร่งครับตัวล็อกเลนก็ยังทำงานอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าซ้ายดู ปึ๊บ ดูซิพวงมาลัยมันจะหักไปให้เราเปล่า อืม เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อกี้มันติดมอเตอร์ไซค์ อ่ะ ไม่ได้ละ อาจจะยังไม่ได้นะครับ อืม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ Adaptive Cruise Control ที่หรือว่า Dynamic Radar Cruise Control นะครับคำศัพท์ที่ถูกต้องของทาง Toyota เนาะก็ Dynamic Radar Cruise Control นั่นเองนะครับผมที่สามารถทำได้ตั้งแต่จุดหยุดนิ่งอ่าแล้วก็สามารถ follow up หรืออ่าสามารถเคลื่อนไปตามคันข้างหน้าโดยที่เพียงแค่กดปุ่มหรือว่าถ้าเป็นความเร็วนะ เป็นความเร็วต่ำแล้วตัวรถยังไม่ถึงจุดหยุดหยุดนิ่งเนี่ย เขาก็สามารถเคลื่อนตัวไปยังข้างหน้าเราได้อย่างเนียนๆตามากๆเลยนะครับผม อืม แล้วก็ ระบบ แอล ที เอ หรือระบบล็อกเลนเขาก็สามารถทำได้ตั้งแต่ความเร็วต่ำมากๆ หรือเรียกได้ว่าทำสามารถทำได้ตั้งแต่จุดหยุดนิ่งกันเลยทีเดียวนะครับ อืม ก็เดี๋ยวเราลองอีกครั้งหนึ่งว่า โค้งลงทางอ่าทางปากทางเข้าหมู่บ้านของผมเนี่ยจะ อ่าในซอยไม่ใช่สิในซอยบ้านผมเนี่ยจะสามารถทำได้เนียนตาหรือเปล่านะครับ เรากดรีซูมก่อนปึ้ง อ่าแล้วเราก็ นี่นี่นี่เห็นปะพอเขาอ่าขึ้นเนินปุ๊บเขาจะงงๆเลยนะฮะ ให้เรา อ่ะตอนนี้ อ่า เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะ วิ่งไปยัง อ่าตอนนี้เขาเซตเป็น ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ดูซิว่าเขาจะ หักเลี้ยวให้เราได้หรือเปล่า อ่าไม่ได้นะครับผม ตรงนี้มันองศาน่าจะเยอะเกินไปครับ เราช่วยเขา control ดีกว่านะครับ คือถ้ามันเป็นองศาที่โอ้โอ้ของไหลคือถ้ามันเป็นองศาที่แบบอย่างบนทางด่วนเนี่ยมันไม่ได้เป็นการโค้งองศาที่มันมันมากมายนักนะครับผมอันนั้นนะเขาก็ยังสามารถจับแล้วก็วิ่งให้ให้ตัวรถเนี่ยวิ่งไปยังกึ่งกลางของเส้นจราจรได้นะครับผมแต่อันนี้คือมันเป็นองศาที่เยอะเยอะจริงๆนะครับผม <laughs> ตัวรถก็อาจจะเป๋ออกไปได้นะครับผมอืม โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ Dynamic Radar Cruise Control ใน Toyota New Camry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่เขามีใส่มาให้นั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆไปลองเล่นกันดูได้นะครับผมมันมีประโยชน์มากจริงๆอืม ยังไงวันนี้ Wongautocar แล้วก็ Toyota ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ